สวัสดีครับผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้มาคอยรถไฟตรังเข้านะครับ ขบวนที่ แปดสิบสาม ที่สถานีตรังครับ นู่นนะครับ เห็นรถจาก คิว เอส วาย แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเสียงหวีดนะครับของ คิว เอส วาย นะครับ รถจักรจากประเทศจีน รถจักรคันนี้ก็จะทำพวกขบวนรถด่วนรถเร็วนะครับ นี่นะครับกำลังเข้ามาแล้ว วันนี้นะครับถือได้ว่ารถด่วนตรังของเรานะครับ เข้าได้ตรงเวลาสุดๆเลยนะครับ ไม่มีล่าช้าเลย จะเริ่มเห็นรถจาก คิว เอส วาย นะครับ เข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้วนะครับ คิว เอส วาย นะครับ วันนี้ทำขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม นะครับ เข้าในชานชาลาที่หนึ่ง คิว เอส วาย number ห้าสองสองหก ครับผม ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ เป็นขบวนรถด่วนที่ผมมองว่าหรูหรามากเลยนะครับ เพราะว่าการจัดวางริ้วที่สวยมากๆเลยนะครับ และนี่ก็รถชั้นหนึ่งนะครับ สีใหม่มากเลย บนอปนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับทุกคน รถ ยี่สิบสี่ ที่นั่งนะครับ และวันนี้ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ